Good evening ครับ วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์ต่อจากเรื่องของหลักการดูความหมายของ verb to be ซึ่งได้ทำทิ้งช่วงไปนานมากพอสมควร ก็คือหลักข้อที่ สี่ ที่ผมทิ้งเอาไว้ว่า verb to be จะมีไม่มีความหมายเมื่อตามหลังด้วยคำคุณศัพท์ เมื่อ verb to be มีคุณศัพท์มาตามหลังก็ทำให้ verb to be นั้นความหมายหายไป ไม่ต้องแปล มีไว้เฉยๆ แต่ก็ต้องมีนะฮะ ห้ามตัดทิ้ง ให้แปลไปตามความหมายของคุณศัพท์ที่ตามหลังมาได้เลยคำไหนคำนั้น verb to be ก็มีไว้เท่ๆไป วันนี้เนี่ย จริงๆก็จะขึ้นข้อข้อที่ ห้า ให้ แต่ว่ามันมีบางบางสิ่งบางอย่างที่น่าสนใจต้องแวะก่อน ก็คือในหลักการข้อสี่อ่ะที่บอกว่า verb to be ตามด้วยคำคุณศัพท์ เมื่อตามด้วยคำคุณศัพท์แล้วทำให้ verb to be นั้นไม่มีความหมายใช่ไหมฮะ บังเอิญเนี่ยมันมีคำคุณศัพท์อยู่กลุ่มนึงที่มีความพิเศษว่างั้น ก็คือคำพวกนี้เติม ing ลงไป แต่ไม่ใช่คำกริยา แต่เป็นคุณศัพท์ แล้วแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าหน้านออานาไม่เอกหน้าเลยนะฮะ อืม หน้านี่แหละคำนี้นะฮะ อืม ต่างๆ นะ เมื่อเป็น ing แปลว่าหน้า นู่นหน้านี่นะฮะ อ่า เป็นคำคุณศัพท์รูปแบบหนึ่ง อ่า มีมีคำว่าอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวผมจะเก็บมาให้ครบเท่าที่ทำได้นะ แต่ว่าตอนนี้เอาเท่าที่เห็นบนกระดานก่อนนะครับ หลักการคืออะไร ถึงแม้จะมี ing ซึ่งตามปกติถ้ามี ing เนี่ย นั่นต้องหมายความว่ามันเป็นกับคำกริยาธรรมดาทั่วไปที่เติม ing แล้วจะแปลให้แปลให้ verb to be แปลว่ากำลัง แต่อันนี้ถึงแม้มี ing แต่ว่ามันเป็นรูปคำที่เป็นคำคุณศัพท์หรือ adjective นะฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นคำคุณศัพท์ มันก็ต้องแปลแบบคำคุณศัพท์ เพราะฉะนั้นให้ใส่ verb to be ประธานบวก verb to be แล้วตามด้วยคำพวกนี้ได้เลยนะฮะ เป็นหลักการพื้นฐานง่ายๆก่อน อ่า โอเคก็ประมาณนี้นะครับ อ่าคำพวกนี้ห้ามแปลว่ากำลังนะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างเลยแล้วกัน ผมเขียนไว้นานแล้ว อ่ะ อย่างอย่างเนี้ย interesting interesting น่าสนใจ boring น่าเบื่อ exciting น่าตื่นเต้น surprising น่าประหลาดใจ จริงๆคำนี้เป็นคำทับศัพท์ไปแล้ว น่าเซอร์ไพรส์นะพูดอย่างนี้ก็ได้ฮะ คนส่วนใหญ่เข้าใจนะ อ่า อันนี้คือตัวอย่างสี่คำแรกก่อน ทุกคำเป็นคำคุณศัพท์นะครับ ขอย้ำนะฮะ ไม่ใช่คำกริยานะ เพราะฉะนั้นไม่สามารถเอาหลักข้อ สาม มาใช้ได้ หลักข้อ สาม บอกว่า verb หรือกริยาที่เติม ing จะทำให้ verb to be แปลว่ากำลังกำลังทำอยู่นะ แต่อันนี้มันเป็นคำอะไร เป็นคำคุณศัพท์ ไม่ใช่คำกริยา เพราะฉะนั้นไม่ได้มีผลทำให้ verb to be แปลว่ากำลัง แต่ให้แปลตามนี้เลย ไปดูที่ข้อ สี่ ใหญ่ ไม่ใช่ข้อ สาม ใหญ่นะครับ อ่าสี่ตัวนี้นะฮะ พอจะจำเก็บจดจดไว้ให้เป็นตัวอย่างบ้างแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวมีต่ออีกหน่อย อ่ะไปขออนุญาตไปต่อเลยนะ เพราะว่ากินเวลาไปเยอะละ อ่ะ มีอะไรอีกนะฮะ อันนี้ที่เหลือนี่เป็นคำที่เรียนตามตัวอักษรนะ เพราะว่าผมเมื่อกี้เลือกคำที่ใช้บ่อยมาก่อน อันนี้เห็นบ่อยๆ annoying รู้จักคำนี้ไหมฮะ สังเกตทุกคำจะยังมีเสมอ ing ลงท้าย มีความหมายของมันนะฮะคำใครคำมันนะ annoying อ่ะต่อไป อันนี้จะคุ้นมากกว่าอีก amazing amazing ซึ่งแปลว่าน่าทึ่ง น่าตกใจนะ amazing มีคำคล้ายกับคำหนึ่งถ้าเราสับสนนะฮะ amusing amuse แล้วเติมคำว่าสิ่งเข้าไป มันแปลว่าน่าสนุกสนาน อืม น่าเพลิดเพลิน นะ แปลว่าน่าเพลิดเพลินก็ได้นะ เออเพลิดเพลิน เพลิดเพลิน ทำอะไรบางอย่างแล้วมันเพลิดเพลินอะลืมเวลาเวลาไปเลยเงี้ย อ่า อีกคำหนึ่ง อันนี้ตระกูลที่เป็น A นะฮะ สังเกตดู annoying น่ารำคาญ amazing น่าทึ่ง amusing น่าสนุกสนาน น่าเพลิดเพลิน อ่ะ ตัวนี้นี่ตัว ตัวนี้ค่อนข้างจะแปลกนิดนึง appalling appalling มันแปลว่าน่ากลัวนะฮะ appalling อ่ะ ทุกอย่างก็เป็นแบบที่เห็นเนี่ยฮะ อ่ะ มีคำศัพท์ชุดนี้อยู่อีกหลายคำ แต่ด้วยเวลาผมคิดว่ามันเยอะไป เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูไปเลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวที่เหลือคราวหน้ามาเก็บตกให้นะฮะ แบ่งเป็นสองส่วนแล้วกัน เป็นสอง episode เพราะฉะนั้นเราเปรียบเทียบสองประโยคนี้ดูนะฮะ It is อ่ะเห็นไหม It is raining อ่าแค่นี้ก่อนสั้นๆนะประโยคนี้แปลว่าอะไร มันกำลังฝนตก หรือฝนกำลังตกถูกไหมแปลกำลังมันตามใน verb ing เพราะตัวนี้มันคำกริยาไงเป็นกริยาช่องหนึ่งด้วย แต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณพูดว่า it is boring เกิดอะไรขึ้นฮะ มี ing เหมือนกันแต่ทำไม มันเป็นคำคุณศัพท์ ไม่ใช่กริยาแบบอันบน คุณศัพท์ก็ adj คำย่อมันนะฮะ นั่นแหละฮะ เมื่อเป็นคำคุณศัพท์มันแปลว่าอะไรก็ถือตามนั้น verb to be ไม่ต้องแปล หายไปโดยปริยาย อันนี้นี่มันกำลังตกฝนกำลังตกแต่อันนี้มันน่าเบื่อเห็นไหมมันน่าเบื่อไม่ใช่มันเป็นน่าเบื่อมันกำลังน่าเบื่อไม่ได้ อ่ะตัวอย่างที่หนึ่งนะอืมอะไรเดียอีกทีหนึ่ง it is เอา verb ก่อน verb ก่อน เช่นบอกว่ามันกำลัง อืม it is um เป็น it นี่หาคำคำแปลยากนิดนึงอ่ะ It is happening มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ happening นะ ก็แปลว่า happen ตัว ing แปลว่ากำลังเกิด It is happening เปรียบเทียบอย่างนี้ It is อ่าอันนี้เลยคำหลักเลย interesting แปลว่าอะไรฮะ อืมตามอิง มันกำลังเกิดขึ้นกับมันน่าสนใจนะฮะคนละเรื่องเลย ing เหมือนกันแต่คนละประเภทคำอันนี้คำกริยาปกติ อันนี้คำคุณศัพท์เหมือนที่เรียนเรียนมาเนี่ยนะฮะเมื่อตามด้วยคำเหล่านี้นะฮะสังเกตดูว่าประโยคคำหน้าข้างหน้าเนี่ยจะเป็นผู้กระทำเอ่อเป็นเหมือนว่าเป็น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 ประธานหลักของประโยคโดยอัตโนมัตินะฮะอืมเนี่ยฝนกำลังตกกับฝนกับมันน่าเบื่อเห็นไหมคนละความหมายกัน อืม มันกำลังเกิดขึ้นกับมันน่าสนใจฟังแล้วเป็นยังไง อีกความรู้สึกหนึ่งอ่ะโอเค ด้วยเวลานะฮะ มันทำให้เราไม่สามารถจบได้ภายในหนึ่ง episode เพราะฉะนั้นขออนุญาตเดี๋ยวผมไปต่อให้คราวหน้าแล้วกัน พอเข้าใจไหมฮะว่าตอนนี้ verb to be ตามด้วย verb ing ไม่ได้แปลว่ากำลังเสมอไป แต่ต้องดูให้ดีว่าข้างหลังตามด้วยคำประเภทไหนนะเป็นคำคุณศัพท์ที่เติม ing จึงทำให้มีความหมายแปลว่าน่าต่างๆ เดี๋ยวมาเจอกัน episode หน้าอีกทีนะฮะ ส่วนที่เหลือโอเค ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วย Goodbye แน่นอน